สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ ภูมิใจนะครับ ยินดีรู้สึก สวัสดีและขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้นะครับอ้าว สวัสดีครับหนูกิ่งแก้วนะครับ สวัสดีหนูกิ่งแก้วครับ <chuckles> พี่ภูได้นั่งพักแล้วครับผม <chuckles> เฮ้ยโหยหาเวลานี้มานานมากนะครับ เวลาที่จะได้นั่งพักนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขึ้นไลฟ์หรือยังนะครับหนูกิ่งแก้วขึ้นไลฟ์ยังลูกนะฮะก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กด ตะไคร้ให้นะครับขอบคุณมาก <chuckles> โอ้ยรู้สึกเหนื่อยไหมเหนื่อยครับในการอ้าวสวัสดีครับผมกลับมาแล้วครับพี่ขอบคุณครับ อา วันนี้ผมก็กำลังได้นั่งนะครับนั่งพักนะครับก็รู้สึกเหนื่อยมากนะครับแต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังเข้ามาพูดคุยทักทายนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็เลยทำน้ำเขียว ผสมโซดาครับ โอ้ช่วยได้เยอะนะครับ ไม่จำไม่ได้ครับ <chuckles> ผมจำไม่ได้ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับขอบคุณน้องๆหนูๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ภูมิใจรู้สึกยิ้มปรี่นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ขอบคุณยูทูบด้วย <coughs> ที่วันนี้ให้ผมได้มีที่พักพิงนะครับเออแล้วก็ได้ทำช่องนะครับ ก็ รู้สึกว่า ได้นั่งพักแล้วยังค่ะยังไม่ว่างอ๋อสู้ๆหนูกิ่งแก้วนะครับพี่ภูมิใจขออวยพรให้หนูได้มีเวลา ทำช่องนะครับ อ๋อเมื่อวานนี้ผมดูไลฟ์พี่ พี่ไม่ตอบเลยอ๋อพี่น่าจะขายของครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับขอบคุณหัวใจด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่างนะครับวันนี้ภูมิใจมีความสุขมากๆที่ อืม ได้ขึ้นไลฟ์นะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมก็จะไปๆมาๆเนาะวิ่งไปวิ่งมาพอดีผมอยู่กับที่ไม่ได้นะครับ ก็มีหลายสิ่งที่ต้องทำมากๆเลยขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านจริงๆนะครับ อืม ได้ครับเดี๋ยวยังไงถ้าพี่ลงไลฟ์เดี๋ยวพี่เข้าไปเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็พี่เชื่อว่าเดี๋ยวยังไง ก็จะมีพี่ๆน้องหลายๆท่านไปเป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมก็ ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณหนูกิ่งแก้วมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ
เหลือ สองสี่หกอัน
จะไปเลยเหรอ
ไปละ
6อัน
แล้วทุเรียนใครหล่น ทุเรียนใครหล่น ของ เหลือหกอันเหรอ ครับ แต่ดูน้องเหรอ นี่น้องไม่ค่อยงงแงไม่ใช่เหรอ ได้อยู่เนาะ ของเกี่ยวเนาะ
กลับมาแล้วครับ <chuckles> กลับมาแล้ว อ้าว หนูกิ่งแก้วเปลี่ยนโพรไฟล์เหรอ นะครับ ขอบคุณมากๆครับหนูกิ่งแก้ว เลิฟ 1-6 ค่ะขอบคุณนะคะนะครับ บ๊ายบายครับน้องชายบ๊ายบายครับ <sighs> หนูกิ่งแก้วกินข้าวยังนะครับ <sighs> รู้สึกที่ได้นั่งพักแล้วรู้สึกโอเคเลยนะครับ เปลี่ยนบัญชีมากดไลก์อ๋อขอบคุณมากครับ ก็ พรุ่งนี้เนาะพี่ๆน้องๆก็ ไปใช้สิทธิ์กันนะครับพรุ่งนี้เลือกตั้งเนาะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ ขอให้ พรุ่งนี้ทุกอย่างราบรื่นได้ด้วยดีนะครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปเลือกที่ลำพูนครับพอดีบ้านผมอยู่ลำพูนนะครับ พรุ่งนี้ ผมจะต้องไปใช้สิทธิ์นะครับก็ขอให้พี่น้องที่ สามารถไปใช้สิทธิ์กันนะครับใช้สิทธิ์กันเนาะก็เป็นกำลังใจให้ ทุกๆพรรคเลยนะครับทุกๆพรรคเลยก็ ภูมิใจเชื่อว่า ก็ขออวยพรให้ อยากให้บ้านเมืองเราดีขึ้นนะครับ ครับแล้วก็ อืม ก็ขอให้เราได้ผ่านวิกฤตต่างๆไปให้ได้ด้วยดีครับ พี่ครับผมกลับมาแล้วครับ โอเคขอบคุณมากครับชาร์จแบตด้วยน้องนะครับ ขอบคุณน้องทีมากๆนะครับ ขอบคุณหนูอิงแก้วด้วยแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับ ก็ยังไงถ้าพี่ภูมิช่วงนี้จะเห็นพี่ภูมิหน่อยนะเพราะว่าพี่ภูมิเก็บชมอยู่นะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆก็อาจจะไม่ได้ทักทายอาจจะไม่ได้พูดคุยก็ขอโทษด้วยนะครับ ได้นั่งพักแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะครับรู้สึกดีขึ้น สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมภูมิใจนะครับก็ทำช่องความสุขของภูมิใจนะครับ ก็จะมีความสุขหลายๆรูปแบบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ผมเชื่อว่า เราจะได้พบความสุขในนี้กันนะครับขอบคุณมากๆครับ โอ้ <chuckles> อ๋อพี่ภูมิเคยเตะบอลไหมเตะครับเคยเตะเตะนานแล้วครับเตะนานแล้วสมัย ตอนอยู่โรงเรียนแล้วครับ โอ้ประมาณ 18-19นู่นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับไม่ค่อยได้เล่นวิ่งเอานะครับ วิ่งเอา วิ่งตามลูกครับ <chuckles> หนูอิงแก้วกินอะไรยังคะนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไลฟ์ตอนไหนบอกพี่ภูมิด้วยนะ เดี๋ยวพี่ภูมิเข้าไปดู <chuckles> ไปดูหนูตัดเล็บ <chuckles> พี่ยูบอกนะพี่ยูบอก <chuckles> ทานข้าวแล้วค่ะ โรงเรียนผม เตะแข่งโรงเรียนผมได้ที่โอเคแล้วน้องเล่นบอลด้วยเหรอครับน้องทีนะครับ โอเคดีครับเล่นกีฬาดี กีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ห้าให้ครับ <chuckles> ก็เล่นไปครับ ออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายครับแต่พี่ภูมิชอบยกเวทนะครับออกกำลังกายแล้วก็วิ่งในร่มนะครับวิ่งในร่ม ไม่ค่อยได้ออกแสงแดดเท่าไรถ้าออกแสงแดดจะเป็นลมครับ <chuckles> วิ่งตามเขาไม่เป็น <chuckles> ไปไหนลูกพี่ <chuckles> ไปตกปลาครับเนี่ย
ปลาลืม ปลาลืมตาย
<sighs> ได้นั่งพักแล้วรู้สึกดีขึ้นนะครับนั่งพัก ยืนมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ FC จากฝั่งลาวโอ้เป็นคนลาวเหรออ๋อน้องทีเป็นคนลาวเนาะเออสวัสดีครับอ๋อน้องทีเป็นคนลาวใช่ไหมครับ สบายดีนะครับ สวัสดีน้องทีด้วยนะครับก็ยินดีครับยินดีก็ พี่ภูมิใจเชื่อว่า น้องทีไม่ต้องซีเรียสเรื่องคนติดตามนะน้องทีก็ทำของน้องทีไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคนมา อ่า มาติดตามน้องทีเองนะแต่ถ้าน้องทีซีเรียสถ้าแบบว่าอยากจะให้มีคนติดตามเลยเนี่ยนะบางครั้งมันเครียดไปนะครับ น้องทีต้องใจเย็นๆนะครับ น้องทีต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะ พี่ภูมิเชื่อว่าแล้วเดี๋ยวน้องทีก็จะมีคนติดตามมากขึ้นๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ ครับ ก็ลองเรียนรู้ยูทูบไปเรื่อยๆครับ ลองเรียนรู้ไปเนาะนะครับ <sighs> ทำไปเรื่อยๆหาตัวตนของเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหนูทีก็มีผู้ติดตามเองนะครับจากหนูหญิงแก้วใช่หนูทีลองอ่านจากพี่หญิงแก้วดูนะ ครับ หนูทีไม่ต้องเครียดหรือไม่ต้อง บางครั้งถ้าเราพูดจี้จุกจิกมากเกินไปก็ อ๋อ ก็ ไม่ต้องซีเรียสมันครับเพราะว่า เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เนาะยูทูบเนาะนะครับ ถึงแม้ถ้าเราผ่านเราอาจจะโดนบล็อกก็ได้นะครับ พี่ภูมิก็โดนลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับโดนปิดเสียงโดนสะพัดนะครับแต่พี่ภูมิก็เชื่อว่า ถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆก็ น้อมรับกับมันแล้วก็เริ่มใหม่นะครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ยากหรอกนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะมีความ ทะเยอทะยานมากพอไหมนะครับอยู่ที่ว่าเราจะมีวินัยอยู่ที่ว่าเราจะมีความอดทนกับการทำช่องมากพอไหมนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้นะครับพี่ภูมิใจเป็นกำลังใจให้น้องๆอีกหลายๆคนเลยที่กำลังจะทำช่องอยู่นะ มันไม่ยากมันไม่ง่ายครับ อ๋อพี่ภูมิก็ไม่รู้เหมือนกันเน้อบางวันก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ พี่ก็แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่เวลานะครับ ถ้าวันไหนพี่ว่างพี่ก็ทำถ้าพี่ไม่ว่างพี่ก็ไม่ทำนะครับเพราะว่า พี่ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับพี่ทำไปเพราะ เป็นความสุขของพี่นะครับ อ๋อจะชวนเพื่อนไม่เป็นไรครับน้อง พี่มีเยอะแยะแล้วเพื่อนนะครับ <chuckles>
เปลี่ยนบ้างเนาะ
อะไรเหรอ
ล้างขวดนมยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวผมหามา
ไม่มีใครได้ยินสักคน
โอ้เดี๋ยวมันหลับ ไม่หลับเลยเหรอ อี้มันหลอกแม่มันอะ
เดี๋ยวแม่อุ้มคำเดียวแม่อุ้มคำเดียวเดี๋ยวมันเจ็บ
หลอกแม่มันหาว่ามันหลับ
เดี๋ยวแม่อุ้มไปเดี๋ยวมันเจ็บ
หลอกแม่มัน
ครับ เอาอะไรพี่
เอาชาเย็นค่ะ
เอาชาเย็นปั่นนะ
เข้มข้นหวานมันเลยนะ
เออ
เออเอาอย่าง ไม่อย่างปิ๊กไปสักอย่างเนี่ย ช่วยกันทำงานหน่อยนะใครอยากจะไปบ้านแม่ลินก็ช่วยกันหน่อยนะ อยากไปเร็วก็ต้องช่วยงานกันทำ
พรุ่งนี้ไปเลือกตั้งเหรอพรุ่งนี้หยุดก่อน
ยายแบบลูก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไหนจ๊ะเอ๊ะหยัง
ลุกแม่มันอ่ะ
แม่ไหน
เอีย แม่มันอุ้มรับจะเดียนวาง
เออให้ยังให้ยังลูก แม่ไปไหน
ปั๊มนมอยู่ปั๊มนมอยู่
อ๋อ ใจเย็นใจเย็นเย็น
นะ ว่า เอ๊ะเอ๊ะ
น้องมือนะ มันจะเล่น เดี๋ยวมือนะมันจะพุ่งทอง น้ำยามันอันนี้กัดมือลูก มันจะของเล่นแล้วลูก มันต้องขูด มันต้องบ่มก่อนนะ แค่ที่เขาได้ยังไงโตแล้วอะลูก ไปเลย ไปเลย เอาตะกร้าผักไปเก็บเลย ไป ไปแล้วก็ลงแถวเลย ถ้าพูดดีๆ แบบต่อ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
วางเลยเธอแล้วก็มีน้ำข่อยแก้วหนึ่งใช่ไหม
ต้องปล่อยอะไรมะนาวเหรอ
มะนาวอ่ะเท่าไหร่
ครับมะนาว
เท่าไหร่
เจสซี่บาร์
แก้วละเท่าไหร่
เจสซี่บาร์
ฮะ
เจสซี่บาร์
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะ ขอบคุณหนูกิ่งแก้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ภูมิใจรู้สึก โอเคเลยนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ เดี๋ยวภูมิใจไปดูลูกชายแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมานะครับ อ้าวสวัสดีทักทายน้องนิกด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวยังไงภูมิใจมานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะนะครับ เดี๋ยวมาครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ